สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันตอน ดึกๆหน่อยนะคะ เป็น ไลฟ์ตอบคำถาม เพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นอโกนิมากลุ่มใบสีเขียวมาดูความแตกต่างเพื่อนๆถามเอาไว้นะคะว่าความแตกต่างนะคะ ของต้นไม้ในตระกูลอโกนิมาสวัสดีทุกท่านนะคะท่านที่ยังไม่หลับนะคะก็มาดูความแตกต่างของอโกนิมาในวันนี้นะคะสวัสดี สำหรับวันนี้มี3ชนิดด้วยกันนะคะเพื่อนๆถามว่าต้นเงินเงินเงิน เศรษฐีใหม่ และต้นหลักเงินมีความแตกต่างกันตรงไหนนะคะ มาเจอกันช่วงดึกๆวันนี้ ไม่ได้ขยายพันธุ์ไม่ได้ปลูก แต่มาตอบคำถามเป็นไลฟ์ที่ตอบคำถามเพื่อนๆถามค้างไว้เยอะเหมือนกัน3ชนิดนี้ เงินเงินเงินหลักเงิน และเศรษฐีใหม่ นะคะสีใหม่ พื้นใบนะคะตัวนี้ประกายเงินนะคะสีขาวนวลประกายเงินอันนี้คือเศรษฐีใหม่ใบเรียวยาวขอบใบสีเขียวเข้ม ส่วนก้านใบของเศรษฐีใหม่ ตัวนี้ก็จะมีสีเขียวเข้มนะคะ ใบเป็นรูปดาบ ส่วนเงินเงินเงินก้านใบของเงินเงินเงินตัวนี้อันนี้คือสีขาวขาวบริสุทธิ์ขาวจั๊วะนะคะ ก้านใบนะคะก้านใบของเศรษฐีใหม่ตัวนี้ สีเขียวเข้มกับสีขาว เงินเงินเงินคือสีขาวจั๊วะเลยอันนี้ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะคุณนกซุ้มคุณละไม้ พื้นใบสีเขียวยังหลงเหลืออยู่ อันนี้คือเงินเงินเงินนะคะ เนี่ยความแตกต่างก็คือลักษณะนี้แตกต่างที่ พื้นใบตัวนี้หลงเหลือ สีเขียว ประปรายส่วนตัวนี้มาดูหลักเงิน ตัวนี้คือหลักเงินนะคะตัวสุดท้าย ที่ถามไว้ หลักเงินตัวนี้จะไม่ค่อยเห็นโดยทั่วไปนะคะ ต้นนี้คือต้นหลักเงิน เป็นไม้เล็กๆจิ๋วๆมินิแต่ราคาไม่จิ๋วนะคะตัวนี้ ใน3ต้นนี้ เงินเงินเงินเศรษฐีใหม่และหลักเงิน อันนี้ราคาสูง สูงกว่าเพื่อนนะคะก็คือ ราคาของเงินเงินเงินไซส์นี้ไซส์ขนาดนี้ ก็จะอยู่ที่ประมาณ80 บาทนะคะถ้าตัวนี้80 บาท เศรษฐีใหม่ก็จะอยู่ที่80 บาท ถึง120แล้วแต่แต่ละร้านค้านะคะอันนี้ก็จะราคาประมาณนี้80 บาท ขึ้นนิดหน่อยส่วนหลักเงินตัวนี้ ถ้าไซส์เล็ก6 นิ้วไซส์ขนาดนี้หลักเงินเนี่ยเขาจะอยู่ที่ประมาณ250 บาทนะคะอันนี้เป็นไม้ทรงกอเล็กๆใครที่ชอบนำไปตั้งโต๊ะทำงานก็ตัวนี้เลยนะคะต้น3ชนิดนี้นะคะวันนี้ตอบคำถามแรกความแตกต่างเรียกว่าไผ่กวนอิมเงิน ไม้มงคลสามารถตั้งหน้าหิ้งพระได้นะคะตัวนี้ ส่วนตัวนี้ไผ่กวนอิมทอง ไซส์นี้ไซส์เราเรียกว่าไซส์3 นิ้วนะคะเป็นไม้มงคลไซส์3 นิ้วตัวนี้จะอยู่ที่ ราคาประมาณ35 บาทนะคะเป็นไม้มงคลที่ ราคาไม่สูงนะคะแต่ว่าก็เป็นที่นิยมโดยทั่วไปอันนี้สามารถอยู่ได้ทั้งในวัสดุปลูกและในน้ำนะคะเพื่อนๆถามว่าสามารถอยู่ในน้ำได้ไหมตัวนี้อยู่ในน้ำได้นะคะแต่ก่อนที่เราจะนำไปแช่น้ำ ก็ให้ไปล้างวัสดุที่ปลูก นะคะวัสดุตรงนี้เราต้องล้างให้สะอาดก่อนที่จะนำไปแช่น้ำนะคะสามารถอยู่ในน้ำได้ตัวนี้ลักษณะนี้คือไผ่กวนอิมทองนะคะ ดูลักษณะใบ ก็จะ ขอบใบมีสีทองนะคะตัวนี้ ตัวนี้ไผ่กวนอิมเงิน กวนอิมเงินขอบใบเขาจะมีสีเงินแบบนี้ ก็เป็นไม้มงคลถ้าไซส์นี้อยู่ที่ราคาประมาณ 80 ถึง 120 บาทประมาณตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 80 ถึง 120 บาทนะคะตัวนี้คือไผ่กวนอิมเงิน ส่วนตัวนี้ไผ่กวนอิมทองก็ตอบคำถามว่าสามารถอยู่ในน้ำได้นะคะอยู่ในวัสดุปลูกแบบนี้ได้ และแช่น้ำได้นะคะใครจะนำไปแช่น้ำก็ล้างให้สะอาด ลงในแช่ในน้ำแล้วเปลี่ยนน้ำสัปดาห์ละ2 ครั้งเพื่อกันยุงเข้าไปไข่นะคะและก็ให้ต้นไม้ที่อยู่ในน้ำสะอาดนะคะตัวนี้ถ้าเราจะแช่น้ำก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนต้องดูแลเขานิดนึงนะคะเพราะว่าไม้แช่น้ำ ต้องล้างให้สะอาดแล้วนำไปแช่ในน้ำอันนี้ทีนี้มาดูเศรษฐีเรือนในนะคะเศรษฐีเรือนในเรือนทองเรือนนอก อันนี้คือเศรษฐีเรือนในนะคะเพื่อนๆดู สีขาว จะอยู่ด้านในตรงกลางใบ ตรงกลางใบนะคะอันนี้เราตัวนี้คือเศรษฐีเรือนในนะ ของใครมีแบบนี้ อันนี้คือเศรษฐีเรือนในค่ะ ทีนี้มาดูในเรื่องของราคานะคะถ้าไซส์ประมาณนี้ก็จะอยู่ที่หน้าร้านเขาจำหน่ายกันอยู่ที่ราคาประมาณ50 บาทถึง80 บาทนะคะอันนี้ตัวนี้มีความเชื่อในเรื่องของความเป็นมงคลด้วยประโยชน์ก็คือ ความเป็นมงคล และยังช่วยในการฟอกอากาศได้เป็นอย่างดีสำหรับเศรษฐีเรือนในทีนี้มาดูเศรษฐีเรือนนอกนะคะ เรือนนอกมี2แบบ ตัวนี้เป็นเศรษฐีเรือนนอกรุ่นเก่าๆรุ่นเก่าเลยนะคะที่มีมาเศรษฐีเรือนนอกตัวนี้ สังเกตดูว่า ขอบขาว จะอยู่ด้านนอกแต่สีขาวเขาจะไม่เยอะเท่าตัวเศรษฐีเรือนในนะคะสีขาวจะมีที่ขอบเล็กน้อย ส่วนตรงกลางใบ เขาจะมีสีเขียวเข้ม ตัวนี้นะคะเศรษฐี เรือนนอก รุ่นดั้งเดิม รุ่นเก่าความเชื่อ ท่านที่มีที่แยกไม่ออกก็ให้ดูง่ายๆนะคะว่าเศรษฐีเรือนนอกเรือนใน ก็ตรงนี้แหละตรงขอบสีขาวๆนะคะ เรือนนอกตัวนี้ ขอบขาวอยู่ด้านนอกเล็กน้อยอันนี้คือรุ่นเก่าทีนี้มาดูเศรษฐีเรือนนอกจักรพรรดิ นะคะถ้าเรือนนอกจักรพรรดิตัวนี้เขาไม่มีสายระย้านะคะสำหรับเรือนนอกรุ่นเก่าแบบนี้เขาจะเป็นทรงต้นทรงกอแบบนี้แหละ ก็จะไม่มีสายระย้ามาดูเรือนนอกจักรพรรดินะคะทีนี้ เรือนนอกจักรพรรดิเขาจะ มีความใหญ่โต กว่าเรือนนอกธรรมดาประมาณ 3-4 เท่าตัวนี้คือ ถิ่นกำเนิด เข้ามาจากต่างประเทศนะคะก็ไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยเนาะตัวนี้เขาจะมาจาก ตัวนี้คือเรือนนอกจักรพรรดิดูใบนะคะ ใบเขาใหญ่มากๆและ เขาจะมีสายระย้าแบบนี้ นะคะของบางท่านที่บางท่านบอกว่า เลี้ยงเศรษฐีเรือนนอก แล้วทำไมไม่มีสายระย้าแบบของพินิจเลยนะคะท่านที่ไม่มีสายระย้า คือจะเป็นเรือนนอกตัวโน้นนะคะเรือนนอกตัวเก่า เรือนนอกโบราณตัวนี้ ตัวนี้ จะเลี้ยงนานแค่ไหนนะคะเขาก็จะไม่มีสายระยะลงนะคะนอกดั้งเดิม หรือเรือนนอกจักรพรรดิให้เพื่อนๆสังเกตดูลักษณะใบเลยนะคะ เรือนนอกจักรพรรดิตัวนี้ ใบเขาจะใหญ่มากและใบเขาจะแข็งถ้าเราหยิบ เราจับใบแบบนี้ตัวนี้ ใบจะแข็งใบจะหนา ส่วนตัวนี้จะมีความพริ้ว อ่อนพริ้วนะคะ เนี่ยตัดเลยค่ะ ตัดแล้วนำไปปลูกไปขยายพันธุ์ได้เลย นี้ มาดูเศรษฐีเรือนทอง เรือนในไปแล้วเรือนนอก เรือนทอง เรือนทองคือตัวนี้ นะคะ อันนี้เราเรียกว่าเศรษฐีเรือนทอง สังเกตดูนะคะว่าโทนสีของเขา จะเป็นสีทองนะคะตัวนี้ เขียวที่ในกลางใบเขาก็จะออกเขียวออกโทนเหลืองนิดๆและใบจะเล็ก ใบแคระใบเล็ก ใบจะสั้นกว่าเศรษฐีเรือนในเรือนนอกนะคะ บางท่านก็แยกไม่ออกจริงๆนะคะเพราะว่ามันคล้ายกันมาก ตัวนี้เล็กแคะนะคะแต่ว่า ความพริ้วของเขาการที่เขาแตกกอ ตัวนี้ก็มีความสวยงามนะคะ เนี่ยกอของเขาจะเล็กๆแคระๆอันนี้คือเศรษฐีเรือนทอง สำหรับวันนี้ ก็คงถ้าไม่มีคำถามใดๆนะคะก็เจอกันในวันพรุ่งนี้ นะคะจะเป็นในเรื่องใดก็ รอติดตามนะคะ พี่นิตยาก็จะมาให้ความรู้เรื่อยๆสำหรับวันนี้ ถ้าไม่มีคำถามก็คงจะไปก่อนแล้วค่ะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ